Contact สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Eye contact ด้วย
สวัสดีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
ตอน อะตอมจะโชว์เล่นเกมใช่ไหม
อะตอมจะโชว์เล่นเกมใช่แล้วแต่เล่นเกมเก่ง
โอเค ตอมเล่นเกมเก่งนะ
ใช่
มาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค
ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ มันจะเลี้ยว
นะ เดี๋ยวโกจะ
ดิฟด้วย
เปลี่ยนหน้าจอให้
โอ้ย
ว่าพี่ตอมเล่นยังไงนะคะ นี่ นี่นะ drift
ระเบิด
ระเบิด
แล้วก็ดิฟ
drift
แล้วก็นี่อีก ถ้ามันตรงอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยค่ะ
ป้าอ้อ excuse me listen
อีก 30 นาที ได้เวลาแปรงฟันสำหรับอะตอมแล้วก็อาโกนะคะ
โอเคโอเค
ครับ
โอเคครับ
โชว์ต่อ
แล้วอันนี้เป็นราชินี
ใช่ สอน
ถ้าเป็นอันที่หนึ่งอ่ะ มันเป็นฟ้า ฟ้ามันไม่
นะ
เป็นราชินีเนาะ
ครับ โอเค โชว์เขาสิ โกให้โชว์ ให้พ่อแม่พี่น้อง
ถ้ากดอัน
คนที่ติดตามพี่ตอมเนี่ย ดูว่าการ drift รถหนี
ถ้ากด
policeman ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ถ้ากดอัน circle เนี่ย ก็มันก็ไปเลยเนาะ
โอเค let's go
โอเค
โชว์ โชว์ โชว์พ่อแม่พี่น้องสิ นี่ไง drift หนีตำรวจนะ
เกือบจะชนดีแล้วเนาะ
เกือบจะชนแต่เราหลบได้ใช่ไหม เยี่ยมมาก
ลาก่อนนะ policeman
ดูสิ present ด้วยสิ ว่าไง กดบูม bomb ได้ด้วย ถ้า policeman มา
ถ้ากดอัน circle เนี่ย ระเบิดเลยนะ
โอเค
ถ้ากดอัน circle ที่มัน
นี่
นี่ดูนี่ดูนี่
นี่ ดูนี่ ดูนี่ ไงครับเจ๋งไหมใช่ไหม
เก่งไหม ตำขับรถเก่ง
ใช่ เก่งที่สุด
ระเบิด
นั่นไง บอมระเบิด
ตำขี่ไปได้แอนิมอลไม่เป็นอะไร
ใช่
ไม่เป็นอะไร ตำรวจคะ
นี่ไง หนีออกมาได้อีกเรียบร้อย เพราะว่ารถพี่ตอมคันสีเหลืองนะ
เสร็จ
เป็น yellow car
ใช่ แล้วก็สัญลักษณ์ star ด้วย
มี star ด้วยนะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
What happened? Oh my god. Look see. ไงล่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้หลบ police นี่ ถ้าเป็น circle ปุ๊บ กดบอมได้เลย แต่รถ broken แล้วใช่ไหม
ไม่เป็นอะไร เห็นดำดำไหม
เห็นดำๆอยู่
แล้วเห็น yellow ไหม
ครับ ยังเห็นอยู่ครับ
เห็นทางไหม
ยังเห็นครับ
มันไปได้อีก
โอเค เยี่ยมเลย ยังไปได้อีก นี่ไง Yes.
ดาแลตูตูตูดฮ่าตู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 ดโอ้จะไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย จะชนละสิ ไม่ได้หรอก
ยังหลบมาได้นะ
With Noki.
Say hello auntie สิ Say hello. Talk with auntie first, okay? Could you stop, please? Atomy. Atom.